นี่นะคะ กุ้งดองซีอิ๊วอยากบอกว่าอร่อยมาก ไม่เค็มเกินไปนะคะ จริงๆก็ชิมไปหลายตัวแล้วนะ <laughs> แอบชิมหลายตัวแล้ว นี่นะจ๊ะกุ้ง แกะกุ้งก่อน ให้พ่อบ้านกินด้วย หัวมัน
밥을 가져야겠네.
ขึ้นมาชิมก่อนนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มองก็มองแล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆจ้า 매워. 태국 사람 이렇게 먹어.
맛있는데 이거? 진짜 맛있어 이거.
ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ <coughs> อันนี้ซื้อมานะสำเร็จรูปของร้านพี่เมย์นะคะ อร่อย แกะให้พ่อบ้านเล่นรุนแรงมาก จ้าจ้าจริงๆหมัก อันนี้หมักไว้2วันนะคะ ดองไว้2วัน ใครชอบแบบเข้มข้นก็หมักไว้นานๆได้นะ แต่ว่าชอบประมาณนี้นะคะ เด้งๆไม่เค็มมาก กินกับนี่ มันอย่างเดียว
놔 놔 다.
นี่นะคะ กุ้งดองดองประมาณ1อาทิตย์นะคะ ดองจนลืมเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าอร่อยมาก เนื้อเด้งมากนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ แล้วก็พ่อบ้านย่างเนื้ออีกแล้วนะคะ อร่อยไหมนะนะคะ แกะเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้เลย คือเนื้อแบบเด้งๆนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด
맛있는데?
ไม่เค็มมากนะคะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดคลุกก่อน
맛있는 거야?
นี่นะจ๊ะ กุ้งดองนะคะ ทำเองง่ายๆเนาะไม่ได้กินหรอกข้าววันเนี้ย <laughs> 맛있다. 이거 초밥도 괜찮습니다. 이제
그럴까?
가운데 이거 하고 초밥 하고 เอาทำเป็นซูชิแบบกุ้งดองก็ได้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าก่อน
새우장 잘 만들었네. 지금 딱 좋은데?
อันจ้ะ
그때는 좀 빨랐다가 지금이 딱 맛있네. 간장 넣어서 그냥 배 있고.
이거 새우도 이제 탱글탱글 싱싱.
됐어?
กุ้งดองกุ้งดอง หมูจุ่มนะคะ พ่อบ้านกินย่างแม่กินจุ่ม หมูจุ่ม ร้อน
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없 었 지.
ปุ้งปุ้ง โอ้ 자동차 โอ้ 자동차 ปุ้งเห็นปะ โอ้ โอ้ 자동차 โอ้ 자동차 아 우 예, 붕붕붕붕. 와. 줘, 안 돼. 뭐야? 이뻐. 이뻐, 이뻐. 오.